1 วัน 1 เหรียญ 1 ความมั่งคั่งกับช่อง Rich Moon Coin นะครับ แล้วก็ช่อง COIN NEWS MOON แล้วก็ Amazing Moon Story นะครับ วันนี้เรามาเข้าสู่ในเหรียญที่ชื่อว่า Bitcoin Hyper หรือ Hyper นะ เหรียญตัวนี้คือ layer ที่ 2 ของ Bitcoin นั่นเอง เขาบอกว่าเป็น layer 2 ตัวแรกนะครับ ที่บนเครือข่ายของ Bitcoin และเป็นแกนหลักของระบบที่เคลื่อนที่ทุกอย่างตั้งแต่การทำธุรกรรม การ staking การบริหารจัดการ ไปจนถึงการเข้าถึงโปรเจกต์ใหม่ๆนะครับ ตัวนี้ก็คล้ายๆเป็น Proof of Stake เนี่ย ที่มีการลิงก์กับตัวของเหรียญ Bitcoin เท่านั้นเองนะ ถ้าเกิดพูดโดยทั่วไป เขาบอกว่าตัวของเนี้ยมันมี tokenomic นะครับ มันมีระบบการจัดการของมัน อย่างเช่น Treasury เนี่ยคือ 25% นะครับ คือจะเก็บเหรียญอะไรเข้ามาเนี่ย ในคงคลังเนี่ยไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเป็น 25% นะ ซึ่งเดี๋ยวเขาก็จะมีกำหนดให้นะครับ ตอนนี้เขาเปิดเป็น Pre-sale อยู่เนาะ โปรเจกต์พอมันเป็นรูปเป็นร่างเนี่ย เดี๋ยวก็มีการรายงานความคืบหน้า ถ้าสนใจนะสำหรับเหรียญนี้นะครับ ย้ำว่ามีความเสี่ยง แต่ก็เป็นเหรียญต้นน้ำที่น่าใส่ไว้ในพอร์ตสักนิดหน่อยเหมือนกันนะครับ อย่างที่ 2 คือ Marketing 20% นะ แล้วก็ Reward 15% Listing คือ 10% นะครับ คือเขาต้องแบ่งให้กับทาง คือคุณจะซื้อเหรียญหนึ่งเนี่ย เขาตัดออกไป 10% เนี่ย เขาแบ่งให้กระดานด้วยนะครับ แล้วก็ Development คือ 30% เขาให้ความสำคัญเรื่องของการพัฒนาโปรเจกต์ จุดเด่นของตัวนี้นะครับ มันก็จะมีอยู่ 7 อย่างด้วยกัน 1 คือ Solution Layer 2 ตัวแรกบนเครือข่ายของ Bitcoin นะแล้วก็ 2 คือเป็นบล็อกเชนที่ถูกสร้างขึ้นใหม่เพื่อแก้ไขปัญหาการล่าช้านะครับ ของค่าธรรมเนียมที่สูง 3 นะครับ คือเป็นช่วงโปรเจกต์เริ่มต้นด้วยราคาเพียง 0.011775 ดอลลาร์นะครับ โดยมีราคาจะปรับขึ้นทุก 2 วันนะ เพราะว่ามันจะปิด Pre-sale แล้วนะ ฉะนั้นคนที่ซื้อก็จะไม่ได้ราคาที่ต่ำแล้วหลังจาก Pre-sale นะ เราก็จะมีการเปิดโอกาสในระบบนิเวศของ Bitcoin สามารถรองรับพวก DApp หรือ Decentralized ได้นะครับ แอปพลิเคชัน หรือ DeFi หรือ Decentralized Finance นะครับ และเหรียญมีมอื่นๆได้มากขึ้นนะครับ โดยที่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวบล็อกเชนอีกหน่อยเนี่ย เขาน่าจะมีบล็อกเชนของตัวเอง แล้วก็ตัวที่ 5 คือมอบประสบการณ์เรื่องของความรวดเร็วของธุรกรรมนะครับ ต่อเสี้ยววินาทีพร้อมค่าธรรมเนียมที่ต่ำที่สุดนะ 6 คือ Layer 2 จะทำงานได้อย่างไร คำตอบคือการนำพวก Solana Virtual Machine หรือ SVM มาผสมผสานไว้นั่นเองนะครับ ก็จะใช้ในระยะแรกเนี่ยจะใช้เชนของ Solana ในการขับเคลื่อนนะครับ คือเอาบล็อกเชนของ Solana เนี่ยมาทำบนโปรโตคอลของ Bitcoin นะครับ บนเหรียญของ Bitcoin เพื่อทำให้เกิดโปรเจกต์เท่านั้นเอง 7 นะครับ ก็สำหรับ staking นะครับ มี AirDrop มี Farming อะไรพวกนี้เดี๋ยวเขาจะมีการรายงานว่า APY เนี่ยหรือค่าตอบแทนเนี่ย ต่ออันเนี่ยเท่าไหร่นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ Hyper นะ ชื่อ Hyper หรือ Bitcoin Hyper นะ เป็นตัวแรก Layer 2 ของ Bitcoin ก็มันมีข้อเสียแหละนะครับ นั่นก็คือเหรียญมันใหม่ แล้วมันเป็นการเปิด Pre-sale ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครสนใจเนี่ย ผมก็แนะนำนะครับ แล้วก็ลองดูกระจายความเสี่ยง แล้วสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ฝากทุกท่านที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มติดตามกันนะครับ เราก็ถ้าเกิดจะให้คะแนนตัวนี้ก็ให้อยู่ที่สัก 7 ละกันนะครับ ก็ถือว่าออกมาใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับ อยู่ในเบสกลางๆนะ ยังไม่ถึงกับว้าวเนาะสำหรับเหรียญต้นน้ำนะ โอเคครับ ข้อมูลก็มีอยู่ประมาณนี้ แล้วผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง มีกลุ่ม Amazing Rich New Moon Coin นะครับ แล้วก็ท่านใดอยากที่จะเรียนหลักสูตรต้นน้ำ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ และสำหรับนี้ผมก็หวังว่า Hyper จะ go to the moon ไปด้วยกันกับช่อง Rich Moon Coin Coin New Moon แล้วก็ Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ